คิดว่าเฮ้ยแบบ4 ปีแล้วเหรออย่างเงี้ยแอบคบกันหรือเปล่าแอบคบกัน
อยากรู้ว่าใครจีบใครก่อน เราอยากรู้มี plan จะแต่งงานบ้างไหมคะ
มีลูกมีลูก
อยากรู้เหมือนกัน
กูเป็นฮัก
เป็นฮัก มีความฮัก
กันจะได้ไหม กอ
แต่มึงอะเป็นชนเผ่าพวกมึงอะเป็นฮักมึงอะเป็นชนเผ่าไอ้เหี้ยมีแบบโอ้โห
ทุกคนคะ วันนี้พวกเราสามคนหน้าเป็นสีกัน เพราะว่ามีไอเทมตัวใหม่มาให้เล่นหยิบมาให้ดิฉันสิ เวชสำอางจาก Smooth E นะคะ มีทั้งหมด 2 สูตรด้วยกันค่ะ สีเขียวนะคะคือ Smooth E 2 in 1 Mask and Wash ค่ะ ส่วนสีชมพูนะคะคือ Smooth E 2 in 1 Scrub and Mask ค่ะ
เย้
บอกไปสิว่าแต่ละอันดียังไง
สีเขียวนะจ๊ะเป็น Mask and Wash ค่ะ ล้างก็ได้ mask ก็ดี ในครั้งเดียวเนี่ย ใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นก็คือมาสก์เสร็จปุ๊บ แล้วก็ล้างได้เลย
หรอ
จบในขั้นตอนเดียว เป็นไอเทมเด็ดที่คนเป็นสิวเนี่ยต้องมี
จริงเหรอ
ใช่ เพราะว่ามันลดสิวเสียบความมันแล้วก็สิวแห้งไวจ้า
จะบอกว่าสีชมพูเนี่ยเป็นสูตร scrub and mask ก็คือว่ามันจะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น สิวเซียนสิวหัวดำก็คือหลุดออกไปหมด หน้ามึงอาจจะวุงวิงขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้มาสก์ก็ได้สครับก็ดีค่ะอันนี้
ซึ่งทั้งสองสูตรนี้นะคะ ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังเรียบร้อยแล้ว แล้วราคาบอกเลยว่าน่ารักมาก ๆ แค่ 225 บาทเท่านั้น ซื้อที่ไหนได้บ้าง วัตสัน Eve and Boy Beautrium ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป Lotus P&F Smooth Life และร้านขายยาชั้นนำทั่วไปจ้า
เย้ เลิศอ่ะแล้วพวกมึงอย่าลืมว่า Smooth E 2 in 1 อันเนี้ยใช้แล้วไม่ต้องใช้โฟมซ้ำคือจบเลย
ก็คือเนี่ยตอนนี้ครบ5นาทีแล้วต้องไปล้างออกแล้วก็เสร็จเลย
ประหยัดเวลา แล้วก็ต้องไปรีบหาแขกรับเชิญไง
แขกเราวันนี้ก็คือเราจะหน้าสวยสู้สาวเกาหลีค่ะ
จริงจริงอันยองสิ
안녕하세요
โซโย
เย้หน้าใสมากหน้าใสมาก
กินกุ้งกินกุ้ง
ตอนนี้พร้อมจะไปสู้กับสาวเกาหลีแขกของเราแล้ว
ไปเจอพี่จียอนกันค่ะ
ยังไงไหนเล่า
คุณจี
ยอน
ยินดีต้อนรับนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ หนูพูดก่อนตอนแรกอะหนูเตรียมแผนไว้ จะให้พี่ฮั่นมาแบบเซอร์ไพรส์
ใช่ พี่เล่าหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้น
นัดช่างมากูอุตส่าห์ให้เกียรติรายการมือ ยืมชุด
เฮ้ยแม่ยืมชุดด้วยเหรอ
จ้างช่างแต่งหน้าทำผม แต่พอถึงมาปุ๊บพวกมึงใส่ชุดนอนพวกมึงใส่ชุดนอน คืออะไร
หนูอะใส่เดรสมานะจริงๆแล้วอะแต่กลัวว่ามันเยอะเวอร์เกินก็เลยใส่เสื้อยืดทับ
ไม่เป็นไรถอดเลยตอนนี้กูเวอร์อยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่จะให้ดูก่อน พี่ฮั่นนั่งอยู่ดูด้วยห้องเล็กนิดเดียวไฟก็บังหน้าพี่ฮั่น
เขาก็จะแต่งหน้าด้วยก็เลยบอกเฮ้ยวันนี้พี่ฮั่นมีงานหรออย่างเงี้ยคุณเอ๋เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวออกมาพร้อมพี่ฮั่นเลยก็ได้ค่ะออกไปพร้อมกันทำไม
เพราะถ้าเราจะเมาส์กับเมาส์โดยมีเขาอยู่อาจจะเก่ง
นั่นน่ะสิ
อ๋อไม่
เอาไม่เก่งโอเคดีเลย
ก็เราไม่ต้อง
เพราะว่าปกติก็เปิดเผยอยู่แล้วเป็นคนจริงจังค่ะไม่ได้ตอแหลค่ะ
เขาด่ามึงอ่ะ
ด่ามึงแหละ
พี่จีคบกับพี่ฮั่นมากี่ปีแล้วอะ
ตอนนี้คือปีที่ 4
อืม
ใช่แต่ว่าเปิดช้าไปหน่อย ก็เลยทุกคนคิดว่าเฮ้ยแบบ4 ปีแล้วหรออย่างเงี้ยแอบคบกันหรือเปล่าแอบคบกัน
แอบกี่ปีเปิดกี่ปี
แอบมาเกือบ2 ปีกว่า
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่แต่ว่าคือหลังจาก2 ปีก็คือ ค่อยเปิด
official
ใช่แต่ว่าไม่มีใครรู้กูอึดอัดมาก
แต่มันต้องไม่มีใครรู้ในเบอร์ไหนคือเพื่อนสนิทรู้
เพื่อน
สนิทรู้แบบสนิทที่จริงๆอ่ะทั้งที่แบบตอนแรกอ่ะอีนี่จะไม่บอกด้วยรู้แค่ 2-3 คน
2-3 คน
ปิดนี่คือแค่ไม่บอกแต่ใช้ชีวิตปกติหรือว่า
ใช้ชีวิตปกติเลยคือแบบเวลาจะเจอกันก็คือเจอกันที่เอ็มโคอะไรอย่างเงี้ยนั่งกินข้าวด้วยกัน
แต่แค่ไม่ออก
แต่ไม่ได้มาบอก
แค่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยแบบเราคุยกันนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกูต้องบอกเหรอ กูก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวสิ
ใช่ก็ใช้ชีวิตไป
ก็เลยแบบก็อันนี้ก็แบบปกติมากใช้ชีวิตปกติแต่แบบอยู่ดีๆก็มีข่าวก็เลยแบบเอ้าอยู่ดีๆก็ดัง
ขึ้นมา
ก็เลยมีเรื่องพอบอกว่าคุยกันก็คือเอ้าอีนี่แรงบอกว่าแบบคุยกับผู้ชายอะไรเงี้ยซึ่งเอ้าอีดอกยุคไหนแล้วแล้วกูก็อายุเท่าไหร่แล้ว
จริง
เท่าไหร่แล้วนะ
34ค่ะ
อุ้ยเหรอ
อุ้ยดูไม่ถึงเลย
ใช่
อายุ
แต่อีนิกกี้มันไม่เคารพกูก็เลยมันก็จะเรียกว่า
ไม่แต่ว่าพี่ดูเด็ก
ใช่พี่ดู
ใช่ใช่
นี่คือสเปคไหม หรือไม่ใช่สเปค
ก็สเปคอยู่ยังไงก็ต้องสูงคือถ้าสมมุติว่าใส่ส้นสูงแล้วก็คือแบบต้องสูงกว่าเราอ่ะ
อันนี้คืออย่างแรก
ใช่แล้วก็ชอบคนที่แบบไหล่กว้างเหมือนแบบรู้สึกว่าโดนออมกอด
คือเขาต้องห่อเราได้อย่างนี้
ใช่สิ่งที่แบบแคร์มากที่สุดก็คือนิสัยแบบต้องแบบคุยกันรู้เรื่องถ้าแบบคุยกันไม่รู้เรื่องนี่ก็ไม่เอา
แต่ว่ามันจะมีสไตล์แบบเห็นครั้งแบบนี้แล้วเอ๊ะฉันหล่อว่ะสำหรับเราในวงการบันเทิงมีไหมไม่ใช่พี่ฮั่นสักหนึ่งคนที่แบบ
หล่ออะ
พี่คนเนี้ยพี่จีรายุปะ
เจมส์จี
ในทีวีก็ดูดีแต่ตัวจริงก็คือแบบดูดีแบบเหมือนกันเลยอ่ะก็เลยแบบรู้สึกตกใจมากว่าเฮ้ยแบบ
ดูดี
ดี
แต่กูว่าแฟนๆที่ถามพี่จีพี่ฮั่นแล้วถ้าสมมติว่าผู้หญิงสักคนหนึ่งที่โคตรสวยเลยสำหรับพี่
พี่ว่าเป็นพี่นุ่นวรนุชละกัน
พี่นุ่นวรนุช
ใช่
ตอบยังไงก็ไม่โดนด่าหรอกมึง
จริงนุ่นวรนุช
พี่นุ่นสวย
สวย
แล้วนิสัยยังไงที่แบบ มัน work ต้องตลกไหม
ไม่จำเป็นแต่ว่าเรื่องนิสัยแบบนี้ก็อธิบายแบบรายละเอียดไม่ได้ เพราะว่าต้องคุยกันถึงจะรู้ว่าเอ้ยคนนี้โอเคโอเคกับเรา ตอนช่วงแรกๆทุกคนก็เห็นแค่แบบภายนอกแบบการแบบแต่งตัวแบบสไตล์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอคุยกันเราก็แบบมีคนเบื่อก็มี แต่ถ้าเป็นพี่ฮั่นอ่ะก็คือแบบคุยภาษาเดียวกันอ่ะ แต่ตอนนี้ก็4 ปีแล้วก็คือทะเลาะกันชิบหาย
ทะเลาะกันชิบหาย
ปกติ
ใช่
แต่คือพอทะเลาะแล้วมันก็คุยกันเข้าใจหมายถึงว่าจบลง
เคลียร์กัน
เคลียร์กันได้
ใช่ทุกครั้งเลยแบบเวลามีปัญหาก็คือแบบจะไม่ได้ค้างไว้ก็คือแบบคุยแบบณตอนนั้นเลยจะได้จบ
อยากรู้วันนี้อยากรู้ว่าใครจีบใครก่อน
นี่
อ๋อ
พี่จีบก่อน
แล้วแบบเราเขา
ทักยังไงอะทักยังไงอะพี่จี
ทำงานอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ก็คือแบบถ่ายซีรีส์อยู่ด้วยกันอยู่ดีๆก็มาหาเรา วันนั้นอะก็คือแบบมีแค่ซีนเดียวสำหรับจีนะ แต่ว่าของพี่ฮันอะก็คือเกือบจะหมดแล้ว
อันนั้นเรื่องอะไรเรื่องอะไร
โซสตอรี่
อ่า
ใช่ นี่ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วก็คือแบบรอเข้าฉากใช่ป่ะแล้วอยู่ดีๆก็ลากเก้าอี้มา แล้วก็แบบมานั่งหน้าจี แล้วก็บอกว่าวันว่างๆทำอะไรอ่ะ
อ้าวพี่
อ้าวใครจีบใครกันแน่งง
คือรู้จักกันนานมากแล้วนะ ตั้งแต่พี่ฮั่นเป็นแดนเซอร์อ่ะ คือแบบรู้จักกันแบบเกือบแบบ10 ปีอ่ะ
แต่อยู่ดีๆก็ลากเก้าอี้มา
ใช่ แล้วก็อยู่ดีๆก็แบบอยากคุยกับกู เขาก็แบบวันว่างๆทำอะไรอ่ะนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือแบบชิลกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านหรืออะไรอย่างงี้หรอ แล้วมีแฟนไหม ทำมีแฟนไหมใช่
เขาถาม
ใช่ก็เลยแบบนี้ก็บอกว่าไม่มี แบบจริงอ่ะแล้วเขาก็แบบไม่เชื่ออ้าวกูก็บอกว่าไม่มีแล้วให้กูพูดอะไรเนอะปะแล้วก็แบบ dead air นิดนึงแล้วสักพักนึงก็คือแบบว่างๆแบบไปแบบเที่ยวด้วยกันไหมหรือแบบอะไรเงี้ย
เขาชวน
เขาไม่ค่อย
เขาจีบสิคุณ
นั่นน่ะสิ
รู้สึกแรกคือแบบฮะฮะจะจีบกูเหรออย่างเงี้ยคือข้างในนะไทยฉากดึงเสร็จปุ๊บไอ้นี่ก็จะแบบไปกินไอติมก็เลยแบบแค่แบบชวนลอยๆไม่ได้ตั้งใจด้วยว่าเฮ้ยจะไป after you มาไหมอย่างเงี้ย
คนเดียวเหรอ
ไม่นี่ไปกับเพื่อนอยู่แล้วไง อยู่ดีๆก็มีคนขอข้างๆหน้าต่างอ่ะแล้วก็คือเขาก็เลยนี่ก็ตกใจว่า
ด้วย
ใช่ปกติเวลาแบบชวนเล่นๆก็จะแบบคนก็จะไม่มาไงแต่ก็มาจริงๆว่ะก็เลยแบบนี่ก็แบบแอบตกใจว่าเฮ้ยมาจริงว่ะ มั่นใจเลยว่า <laughs> ชอบกูแน่ ก็เลยแบบอ่ะโอเคได้ นี่ก็ชวนให้มาวันเกิด
เรื่องน้ำไม่ติด
กินน้ำ
หิวน้ำซะบ้างมึงเอาจริงเอาเขาเข้ามาเลย
พี่ฮั่นมาพี่ฮั่นมายินดีต้อนรับพี่ฮั่นค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือยังไงต่อ
จากที่ฟังพี่
ก็วันเกิดเขาก็นี่ก็ชวนแบบลอยๆอีกรอบนึงว่ามาไหมอะไรเงี้ยมาว่ะกูมั่นใจยิ่งขึ้น กูแน่
กูแน่
ก็เลยเดินจีบเอง
อ๋อ
หลังจากนั้นก็
เข้าใจแล้ว
ใช่
ย่อนมาก่อนย่อนมา
ใช่ก็เลยแบบ แต่ว่ามันไม่ได้มี action ที่เป็นชัดเจนไง ซึ่ง
เราก็
เนี่ย
ชัดเจนอ๋อ
ไม่ชอบ
เราเป็นคนชัดเจน
ถ้าชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบถ้าแบบเลือกที่จะคุยก็คืออ่ะคุยมาสิไม่ชอบแบบคุยกลางๆอีดอก
ก็เลยทัก
ก็เลย อันนี้ก็แบบเดินจีบใช่ป่ะพอเดินจีบเขาก็แบบเอ้ยเราชอบอะไรอย่างเงี้ยพอคุยกันสักพักหนึ่งหายว่ะ
พี่ฮั่นหายไปไหน
พี่ฮั่นหายเหรอ
เดี๋ยวขอคัดกัน
ทำไม
พี่ฮั่นหายไปไหนมา
หรือว่าเป็นเทคนิคหรือว่าไม่ได้คุยคนเดียวอ่ะถามตรงๆ
อันนี้มันก็มุมเขาไง แต่มันก็มีมุมเรา ซึ่งจริงๆเขาก็ฟังมาหลายรอบแล้วแหละ
ทางเลยแม่
ไอซีรีส์ที่เล่นอ่ะ มันจะเป็นซีรีส์ทะลึ่งค่อนข้างถึงเนื้อถึงตัว มันไม่ใช่อยู่ๆแบบ action แล้วมันจะเล่นได้เลย เราก็เลยต้องแบบมีการทลายกำแพง ผู้มาร่วมแสดงด้วยทุกคน แต่ว่าคนนี้เราเคยทำงานร่วมกัน เราก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างว่างๆทำอะไร มีแฟนหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าคือก่อนหน้านั้นรู้อยู่แล้วว่าเขาคบกับใครพอเขาบอกอ่ะ เราก็อ่ะว่างมันก็เป็นประโยคปิดท้ายอ่ะว่างๆก็ไว้ไปเที่ยวด้วยกันไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
แสดงว่านี่คือมารยาทเหรอทำมารยาท
ไม่ใช่มารยาทแต่ว่าจริง ๆก็คือถ้าณเวลานั้นน่ะ ลองถามนิกกี้ดูนิกกี้ก็คงใช้แบบนี้เหมือนกัน
ทักพี่จียอน
นิกกี้อ่ะ
หรอทักไหม
นิกกี้อ่ะจีบพี่นานมาก
อุ้ยจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวแวะมาได้
เอาเลย
พี่น้องอ่ะไอ้นิกกี้เมาอ่ะทั้งคู่เลยเมาคือแบบตอนแบบสมัย
อ๋อเด็ก
สมัยเด็กแต่ไม่สำเร็จเพราะอะไรอ่ะพี่จียอนคือไม่ใช่สเปคหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่สเปคคือจริงๆอ่ะนิกกี้เป็นคนน่ารักมาก แต่ว่ายังไงยังไง เกินเพื่อนไม่ได้เลยเว้ยคือแบบนางก็อายแบบขี้อายแบบไม่ใช่ผู้ชายที่แบบเฮ้ยแบบ ตรงๆว่าคือแบบเอ้ยชอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่บอกแบบนั้นแต่ว่าคือแบบจี้ทำอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ
ก็
เนียนๆก็จะแจ๊
ใช่
อันนี้สายอึกอักแล้วนี่สายไหน
อันนี้ก็มันจะตรงๆ แต่ก็อึกอักอยู่
พอกลับมาเรื่องนี้ แล้วพอเขาหายไปแล้วเราทำไง
งง
เสียใจเลยไหมหรือยัง หรือมัน
ยังไม่เสียใจแต่งง
งงว่าหายไปไหน
ว่า
หายเบอร์ไหน
อ่านไม่ตอบ
อ่านไม่ตอบด้วย
ดักได้โทรไปไม่รับ
โทรไม่รับ
ชอบมาแบบตอนดึกๆอ่ะนึกออกปะก็คือแบบเวลาลง story หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือชอบ reply
Reply story
ที่เราลง
กูลงอ่ะแล้วก็คือแบบทำให้มันหวั่นไหวอะนึกออกปะมันแบบรู้จังหวะที่แบบเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วตอนแบบตี 2ตี 3อะไรอย่างเนี้ยตอนทำอะไรอยู่เอาอีดอกกูจะทำอะไรล่ะ
พี่หายไปไหนคะ
เออพี่หายไปไหน
ไม่ได้หายไปไหนก็ตอนนั้นอะเวลาทำงานใช่ไหม ถ้าเสร็จงานไม่ไปปาร์ตี้กับเพื่อน ก็จะอยู่บ้าน แต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยธรรมชาติจะไม่ค่อยรับโทรศัพท์ใคร
เป็นเรื่องของความติด
แต่อันนี้เขารู้เพราะว่ามีแบบช็อตที่เขามาหาถึงบ้านอะ
จริงเหรอ
แล้วนี่ไม่ให้เข้า
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงข้ามขั้นมาคือคุยกันไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วนี่หายไปพี่เลยไปบ้านเหรอหรือไงนะ
วันเกิดเขา
อ๋อ
วันเกิดเขาเลย แล้วไอเนี้ยเพิ่งกลับมาจากเกาหลีใช่ปะคือแบบซื้อของขวัญมาแล้วไงก็เลยแบบเฮ้ยแบบพอกลับไปก็คือแบบอยากให้
อืม
แต่ว่าแบบไม่ได้ยังไม่ได้บอก
อ๋อ
แค่จะไปวางของขวัญไว้หน้
ของให้
โอ้
าห้องอะไรอย่างเงี้ย
ย เออ
พอไปถึงปุ๊บ ก็เห็นรถเขาก็อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยนี่ก็แบบเคาะห้องใช่ปะก็เงียบก็เลยนั่งรอ
อุ้
อืม
นั่งรอก็พยายามจะแบบฟังข้างในว่ามันดู
ย
มี
แอบโรคจิตแต่ก็คือแบบพยายาม
เหมือน
แค่อยากรู้ว่า
อยากรู้ว่าอยู่ไหม
คนอยู่ไหมมีคนอยู่ไหม
เอออยู่ไหม
ก็เลยแบบแอบฟังก็คือแบบเงียบมากเดินไปหาพี่รปภแล้วก็ถามว่า ขอโทษค่ะคุณฮั่นอยู่ห้องไหมคะอย่างเงี้ย
อืม
คุณรปภก็บอกว่าก็กลับมานานแล้วครับ
คนรปภก็คือ
อันนี้ก็แอบเสียใจด้วยว่าเฮ้ยแบบ
อืม
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็วางของขวัญแล้วก็กลับเลย
โอ้ย
อืม อ่ะถึงทาคุณละ
ถึงตาพี่
คุณ
อ่ะ
แล้วค่ะ
ยังไงคุณอะ
ต้องบอกว่าจริงๆตอนนั้นน่ะเล่นเกม
อ้าว เละเก่ง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เล่นเกมเล่นเกม
เล่นเกม
โอ้โห
โอ้ย
กูนึกว่าอู้เซ็กซี่จังเลย
<laughs>
พี่เขาเล่นเกมอยู่เฮียใส่หูฟังอ่ะเข้าใจไหม
เล่นเกมมึง
โอ้ย
ซึ่งตอนนั้นน่ะเล่นเกมช่วงนั้นน่ะติดตีดอทแล้วก็เล่นกับพวกไอ้นิกกี้ไอ้เมาส์ไอ้
อ๋อเล่นดอท
อ๋อ
โฟกัสเจม
ตีดอดอยู่
นิกกี้อยู่ทุกวงการเลยเหรอ
โทรศัพท์
อีนิกกี้
นิกกี้อยู่
ไม่ได้รับเพราะว่าเวลาเล่นเกมหนึ่งมันชั่วโมงหนึ่งตอนนั้นเขาน่าจะหงุดหงิดแล้วแหละเราก็รู้สึกว่ากูไม่เปิดดีกว่า
เพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวมีปัญหาแน่เลย
ขี้เกียจทะเลาะ เออใช่อะไรเงี้ยก็
อ๋อ
อ่า
เราก็บอกเขาบอกกลับไปไม่เปิดไม่เปิดเขาก็จะเข้าให้ได้บอกไม่เปิดไม่เปิดแต่พอเปิดประตูไปเราก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อเขาจะเอาของขวัญมาให
อ๋อ
ผ่อนมาให้
โอ้
้
เขาไม่ได้แบบจะมาเช็คหรือมาอะไรเพราะว่าไม่ชอบให้ใครเช็คอะไรเงี้ย
ย มาเช็คอ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เออ
คิดว่าเขาเช็คเรา
อ๋อแบบบุกมาถึงนี่เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้
ใช่
เอออะไร
ย
อะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
อย่างงี้
เข้าใจ
แต่ไม่รู้ว่าเขามาเซอร์ไพรส์
โถ
อ่าโอเคอะแล้วถึงจุดนั้นที่แบบว่าเอ้ยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะแล้วมันกลับมา
โอ้
เออยังไงอ่ะ
คุยกันได้เป็นเรื่องเป็นราวยังไงพี่
สักพักหนึ่งก็เขาก็เริ่มแบบดีขึ้นกับเรา ก็ไม่ได้คาดหวังเลย ก็คือแบบอ่ะถ้าสมมติว่าจะลองคุยก็คือลองคุยดู
อืม
อืม
พอลองคุยก็คือเขาก็แบบเริ่มเปิดมากขึ้น
อืม
เริ่มไม่หายแล้ว นี่ก็รู้สึกความจริงใจของเขา ก็เลยบอกเลยว่าเป็นแฟนกันไหม
นี่บอกนี่บอก
เฮ้ย
ใช่
อืม
นั่งแบบมันมีว่าโอกาสที่เราเตรียมตัวมาไหมหรือว่าตอน
แบบ ไม่มี
เหรอ
นั่งอยู่งี้
ไม่มีก็คือแบบอยู่ด้วยกันก็คือแบบเหมือนแบบเล่นเกมกันมั้งตอนนั้นอะแล้วก็แบบอายแบบหน้าแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอยู่ดีๆก็ไปห้องน้แบบลุกลี้ลุกลนเขาก็แบบเปลี่ยนเรื่องตลอดตลอด
เหรอ
อ๋อ
แล้วนี่ก็
อ๋อไม่ตอบด้วย
ใช่หลังจากนั้นก็คือนี่ก็ทำไปตลอดเวลาว่าเป็นแฟนกันไหม
ถามไป
ปีอะ
ถามไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่
ถามไปเรื่อยๆเป็นปี
ก็คือแป๊บนึงแล้วพี่ปฏิเสธหรือแค่ไม่ตอบ
ไม่ตอบเปลี่ยนเรื่อง
ไม่ตอบ
ถามพี่
ทำไมไม่ตอบเอาพี่ฮันทำไมพี่ฮันไม่ตอบอ่ะ
พี่ชอบ magic moment อะ
อ๋อ
ในสิ่งที่เราเก็บไว้อะเราก็รู้สึกเจ็บปวดนะเรารู้สึกว่าอยากบอกว่าเฮ้ยผมรักคุณนะอยากเป็นแฟนกับคุณนะแต่รู้สึกว่า มันต้องเตรียมตัวเพื่อให้ความทรงจำของเขาเป็นความทรงจำที่ดีเพราะว่าต่อให้เราคบกันแล้วถ้าเราเลิกกันอ่ะเขาต้องจำว่าเราคือผู้ชายที่สร้าง
moment
moment เนี้ยที่ดีที่สุดให้เขา
ขาวอ๋อเขาก็
อะไรแบบนี้
แล้ว2 ปีจบปุ๊บแล้วสุดท้าย moment ที่เกิดขึ้นมันคืออะไร
ก็ที่ออกมาที่อยู่บนไอ้นี่ป่ะ
ตกลง
ที่ YouTube เลย
ที่ YouTube ใช่ไหม
ใช่ก็คือพี่ก็ไปขอเขาเป็นแฟนที่เกาหลี
เป็นช่วงเวลาวันที่ 20 เดือนเมษาปี 2019 นะครับ ผมขอจียอนเป็นแฟน
คือหลังจากขอเป็นแฟนวันที่ขอเป็นแฟนหลังจากนั้นพี่ก็บอกเขาบอกว่าหลังจากนี้จะบอกรักทุกวันเลย
โอ้ยแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ทำไมแล้วทำไม
ทำ
โอ้ย
ขี้หึงกันไหม
คนนี้หนัก
พี่
หรอ
เป็น
อ๋อ
ยอมรับ
แล้วถ้าหึงคือพูดเลยเงียบเลยไง
บาง
จะมีทั้งหมดทั้งสายตาทั้งอารมณ์แบบมือคือมีพลังบางอย่างมันจะออกมาจากตัวเขาใช่ก็คือแบบออกชัดเจนเลยแล้วแบบตาก็จะเปลี่ยนแบบดุแบบดุขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบเกิดขึ้นตอนที่ช่วงแรกๆที่เราคุยกันอยู่
อืม ดู
อ่า
แต่ว่าคนอื่นยังไม่รู้นึกออกปะแล้วอันนี้ก็ต้องทำมาหากินนึกออกไหมเวลาออกไป
อืม
ต้องทำมาหากินเออ
ทำงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเป็นพิธีกรแบบอยู่เงียบเงียบก็คือแขกรับเชิญก็ไม่กล้าทำอะไรนึกออกปะ
มันก็
อ่า
ก็เลยเราก็ต้องมา
อืม
อืม
ทำให้แบบเขาแบบ
สบายสบายใจ
สบายขึ้นก็เลยเหมือนแบบทุกคนเห็นว่าคือแบบเอ้ยแบบจียอนออกตัวแรงสำหรับผู้ชายอะไรเงี้ยแต่
อืม
อ๋ออ๋อ
อันนี้ก็แบบ นึกว่าทำได้
คือเราเป็นสายสนุกสนานอ่า
ใช่
อืมก็
ได้
เพราะว่าอยาก
รู้สึกว่าเป็นงาน
คือทุกคนคือหน้างานก็คือ happy แล้วก็แขกรับเชิญก็คือแบบไม่ได้รู้สึกแบบเกลียดด้วยแล้วก็เขาก็แบบ
อ่าฮะ
enjoy ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแบบทำงานสนุกดีแค่นั้น
อ่าอ่า อ่า
แต่แบบพอออกไปแล้วก็คืออย่างที่แบบพี่ฮั่นหรือแบบคนอื่นเห็นว่าเขาบอกเอ้ยแบบจียอนแบบแรงจังวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบแต่
อืมนะ
อ๋อ
ตัวผู้ชายมากเกินไปวะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยหึง
ซึ่งแบบ
ไม่แต่ว่าแค่แบบบางช็อตมันเยอะไปคือพอเป็นแฟนเราด้วยเราก็จะยิ่งแบบ
ความรู้สึกมันจะมากขึ้นอยู่แล้ว
มากขึ้นแต่ว่าอย่างมีรายการหนึ่งให้เขาอ่ะกินของกิน
อ่า
อืม
แล้วก็เอาของกินอ่ะ
เอาไป
ใช้ปากไปป้อนปากอีกคนนึง ซึ่งถ้าถ่ายละครจะจูบก็จูบ
เข้าใจมันไม่เหมือนกัน
อันนั้นเป็น character อันนั้นเป็นตัวคนอื่น แต่พอเป็นตัวเขาเองอ่ะพี่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าเขาเลือกการกระทำได้แค่นั้นเอง
พี่เป็นหนูหนูก็หึงนะเป็นหนูหนูขึ้นนะเนาะ
ก็คือแบบก็ทำงานไง
เรา
ก็เล่นเกมไปก็คือแบบไม่ได้อะไรอะไรอยู่แล้ว
เราอยากรู้มี plan จะแต่งงานบ้างไหมคะ มีไหมคะ มีลูกมีลูกอยากรู้
ถามกว้างๆแบบ
ไม่ต้องบอกว่าไม่ได้ถามว่าเมื่อไหร่ไม่ใช่อะไรแต่
มีลูกมีเต้า
เต้าอะมี
เต้า
คนละเต้า
คนละ
อยากมีไหมอยากมีเพราะว่าแบบน่ารัก
เด็กมันน่ารักเด็กลูกเราอ่ะเนาะ
ตอนนี้ก็คือแบบ ไม่ได้แบบ100%เท่าที่เคยคิดมาเมื่อ2 ปีที่แล้ว เพราะว่าด้วยแบบยุคก็เปลี่ยนไป
สถานการณ์
เยอะมากแล้วด้วยก็คือแบบก็รู้สึกว่าสงสารแบบเด็กๆที่แบบพอเกิดมาก็คือต้องใส่แมสกันแล้วอะไรเงี้ย
คืออยากมีไหมก็อยากมีแหละ แต่ว่าถ้าถามเวลานี้นะ
ณตอนนี้เลย
คงไม่มี
เพราะว่ามันเข้าใจได้ใช่สถานการณ์ไม่เอื้อ
ใช่แล้วก็อยู่กับเขาสองคนอย่างเงี้ยรู้สึกมีความสุขแหละ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามีตัวน้อยออกมาใช่ไหมแค่กลัวว่าเวลาที่เคยให้เขามันจะไม่ได้เต็มที่ใช่ยิ่งถ้าเป็นลูกสาวนะโห
ใช่ไหม
คงอยู่ไม่ได้ขนาดแฟนยังอยู่ยาก
จริงจริงจริงคงห่วงแบบ
ลูกสาวหนูอยากรู้ว่าคบกันมากี่ปีขนาดเนี้ยมีอะไรที่แบบว่ายังรู้สึกแบบว่าเธอเปลี่ยนตรงนี้หน่อยอีกไหมหรือว่ามึงไปยังไง
หรือจริงๆอะอยากบอกอะไรกัน
คาดหวังอะไรในความรักของตัวเองกันอีกไหม
จริงๆแชร์ทุกเรื่องนะ
แชร์ทุกเรื่องอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรที่แบบเป็นความลับหรือไม่มีเลยรู้สึกว่าเขาเป็นแบบเพื่อนที่แบบสนิทแบบสนิทมากๆคนหนึ่งของจีแล้วที่แบบเขาจะรู้เรื่องของทั้งชีวิตของจีอะหมดแล้ว
เราพี่ฮั่นมีอะไรอยากบอกพี่จีไหม
หรือเป็นห่วงหรืออะไรอย่างงี้ไหม
เป็นห่วงพี่จีเรื่องคือพี่จีเป็นคนไว้ใจคนง่ายแต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของเขานะมันเป็นเสน่ห์ของเขาเพราะว่าให้ใจทุกคนเป็นความธรรมชาติแต่ว่าเวลาที่เขาเจอเขาเรียกว่าเจอเหตุการณ์ที่เขาคิดไม่ทันนะคิดไม่ถึงอ่ะ
เป็นคนที่พอไว้ใจแล้วก็คือให้ทุกอย่างอ่ะพอรู้สึกว่าเอ้ยแบบเขาก็โอเคกับเราจริงๆแบบประมาณหนึ่งแล้วก็คือแบบนี่ก็แบบ
ให้ลอย
ก็เป็นห่วงเรื่องนั้น
ต้องอยู่ด้วยกันนั่นแหละคอยปกป้อง
เป็นกรอบเป็นกรอบ
สรุปแต่งงานเมื่อไหร่สรุปแต่งงานเมื่อไหร่
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนโทรขอเป็นแฟนเลยเป็นแฟนวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากเลย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
แชร์
ค่ะ
ฝากผลงาน
เออ ช่องพี่สองคน
ฝากช่อง YouTube ของฮันจีเมโมด้วยนะคะ ช่อง IPH Official นะคะ
จริงๆทำเพลงด้วยกัน
อ๋อเหรอ
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้ เขียนจากชีวิตจริง
เหรอโอเค
ฝากช่องนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ก็ช่องก้อยนัตตี้ดรีมค่ะ แล้วก็มีแฟนเพจ Facebook ค่ะ
ก็เป็นวักนัตตี้เป็นวักดรีมค่ะ
เย้โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราขอบคุณพี่ฮันพี่จียอนมากๆพวกเรา 5 คนลาไปก่อน บ๊ายบาย
บาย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 